สวัสดีค่ะแอดหวานเองค่ะ เรามาต่อกันเนาะตอนที่ 11 ของเรื่องชิงลั่วค่ะ โอ้เรื่องนี้สนุกนะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่รอซับไทยพากย์ไทยอยู่นะ ได้ข่าวว่า MONOMAX เขาซื้อเรื่องนี้มาทำแล้วนะคะ ก็รอพักหนึ่งแต่แอดหวานไม่รอเราไปแล้ว <laughs> เราไปดูเรื่องอื่นๆกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้จบเราก็ต่อเรื่องอื่นกันเลยค่ะ ตอนที่ 11 นะคะ ก็เด็กชายหนันหนานน่ะก็เดินเข้าไปในห้องของกู้เย่ป๋ายค่ะ ก็ตอนแรกก็ตั้งใจที่จะเข้าไปหาเรื่องเต็มที่เลยนะคะ กู้เย่ป๋ายเนี่ยก็เห็นว่าหนันหนานเนี่ยโหหน้าตาดื้อรั้นจะมาเอาเรื่องเขามากๆเลยค่ะ กู้เย่ป๋ายก็จึงพูดขึ้นว่านี่เขาจะวาดรูปให้หนันหนานนะหนันหนานก็ตื่นเต้นค่ะที่จะมีคนวาดรูปให้นะคะ ก็อยากรู้ว่าเขาจะหล่อขนาดไหนนั่นเอง ก็เลยยืนเป็นแบบให้ทันทีเลย กู้เย่ป๋ายค่ะ ก็วาดรูปออกมาเป็นรูปของหนันหนานตอนโต วาดให้เป็นฮีโร่เลยนะคะ เป็นแม่ทัพที่เก่งกาจค่ะ ก็ทำให้เด็กชายหนันหนานมีความสุขมากเลยนะคะ แล้วก็เชื่อตามรูปเลยค่ะว่าโตขึ้นเนี่ยเขาจะต้องเป็นฮีโร่หนันหนาน จากนั้นค่ะ กู้เย่ป๋ายนะคะ ก็นำเอาชุดเด็กตัดใหม่มาให้มอบให้กับหนันหนานด้วย1ชุด หนันหนานก็ชอบมากเลยค่ะ สรุปคือหนันหนานนะคะ ไม่ได้หาเรื่องกู้เย่ป๋ายเลยอะก็คือพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ เมื่อหนันหนานเนี่ยออกมาจากห้องของกู้เย่ป๋ายแล้วก็มาพบกับเย่ชิวตู่พระเอกของเรานะคะ แล้วก็ <laughs> คุณชายอี้ค่ะอี้ แล้วก็มีอี้ชิงลั่วด้วยนะคะ แม่ค่ะเหนียงชิงที่รอหนันหนานอยู่นะคะหนันหนานก็มาเล่าให้ทั้ง3คนฟังว่าเนี่ยกู้เย่ป๋ายดีมากเลย วาดรูปให้เขาเป็นฮีโร่ค่ะ เย่ชิวตู่กับคุณชายอี้นะคะ ก็พูดพร้อมกันว่าไม่ดี กู้เย่ป๋ายเสแสร้งนะคะหนันหนานก็ยังชมต่อนี่เขายังให้ชุดใหม่มาด้วยนี่ไง เดี๋ยวใส่เลย เย่ชิวตู่กับคุณชายยี่นะคะ ก็พูดพร้อมกันว่าไม่ได้ห้ามใส่ชุดไม่เหมาะ <laughs> ก็คือห่วงแล้วก็หึงนั่นเองค่ะ ไม่อยากให้ไปยุ่งเกี่ยวนะคะ หนันหนานค่ะ เด็กชายหนันหนานก็จ่อยไปเลยนะคะ อี้ชิงลั่วก็ทำหน้างงในความพร้อมเพรียงกันของเย่ชิวตู่แล้วก็คุณชายอี้มากๆเลยค่ะจากนั้นเนี่ยเย่ชิวตู่พระเอกของพวกเรานะคะ กับคุณชายอี้เนี่ยก็ตัดสินใจที่จะต้องกำจัดกู้เย่ป๋ายออกไปให้ได้ค่ะ เพราะยังไงเนี่ยกู้เย่ป๋ายก็ไม่ใช่พ่อผู้ให้กำเนิดหนันหนานอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้หลักฐานยังไม่มีนะ เป็นความเชื่อเฉยๆค่ะ จากนั้นค่ะภาพตัดมาที่เย่ห้าวหลานนะคะ ซึ่งเขาก็ยังคงที่จะเฝ้าติดตามพยายามติดตาม จินหลิวหลี่อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ยังคงถูกจินหลิวหลี่ทำร้ายอยู่บ่อยๆค่ะนี่เย่ชิวตู่นะคะ ก็สงสัยก็จึงถามน้องชายของเขาก็คือเย่ห้าวหลานว่าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างสองคน ก็คือความสัมพันธ์ของเย่ห้าวหลานกับจินหลิวลี่เป็นอย่างไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยเย่ห้าวหลานก็จึงเล่าเรื่องราวของเขาให้กับเย่ชิวตู่ฟังค่ะ ซึ่งก็ในขณะเดียวกันนะคะ ทางจินหลิวลี่เองก็กำลังเล่าแล้วก็พูดคุยเรื่องนี้อยู่กับอี้ชิงลั่วเพื่อนสนิทนั่นเอง ก็คือเป็นเรื่องของเย่ห้าวหลานเช่นกันค่ะ ดังนั้นพวกเราคนดูก็จะได้ยินเรื่องราวจากทั้งสองฝ่ายไปพร้อมๆกันนะคะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจินหลิวลี่เนี่ยรับงานที่จะต้องมาขโมยหนังสือทางการแพทย์นั่นแหละ จากนั้นก็เข้ามาพยายามใกล้ชิดกับเย่ห้าวหลานในฐานะนักเต้นรำนะคะ ซึ่งการเต้นรำที่แปลกประหลาดของจินหลิวลี่ก็ดึงดูดความสนใจของเย่ห้าวหลาน <laughs> ก็อย่าเพื่อนๆที่ฟังอยู่อย่าคิดว่ามันเป็นการไล่ลำที่อ่อนช้อยนะคะ คือจินหลิวลี่อ่ะเธอเต้นเหมือนในดิสโกเทคสมัยปัจจุบันเลยค่ะ แต่ว่าใส่ชุดโบราณนะคะ ก็เลยทำให้เย่ห้าวหลานตะลึงไปเลยค่ะ ว่าอะไรเนี่ย จากนั้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยจินหลิวลี่ก็ยังใช้เคล็ดลับความงามค่ะหลายครั้งเลยเพื่อจะ มาทำให้เย่ห้าวหลานหลงไหลนะคะ แต่ว่าเย่ห้าวหลานเป็นแบบไม่ตกหลุมพรางค่ะ ก็คือเขาสับสน <laughs> อะไรนี่นะคะ หลังจากนั้นค่ะจินหลิวลี่ก็ยังปลอมตัวเป็นนักเรียนสำนักศึกษาเดียวกับเย่ห้าวหลานอีกนะคะ ในตอนนั้นน่ะ ในตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นกันอยู่ เย่เฮาหลานก็ยังเคยช่วยนะคะ ช่วยสอนหนังสือให้จินหลิวลี่เลยเป็นการส่วนตัวด้วยทั้งคู่ก็อ่านหนังสือด้วยกันค่ะ จากนั้นหลังจากผ่านไป 2 เดือนนะคะ ในที่สุดเนี่ยจินหลิวลี่ก็กลายมาเป็นเพื่อนที่ดี เพื่อนที่สนิทของเย่ห้าวหลานได้ แล้วก็สามารถเข้าออกนะคะ จวนเย่หวังฝู่ได้ตามสะดวกเลยค่ะ เป็นอิสระเลยนะคะ ก็ต่อมาก็เลยถูกจับได้ค่ะ ก็จินหลิวลี่ถูกจับได้เพราะเข้าไปขโมยของนั่นแหละนะคะ นี่เย่ห้าวหลานก็ได้ช่วยชีวิตของจินหลิวลี่เอาไว้ ก็ทำให้เย่ห้าวหลานรู้จุดประสงค์ อันแท้จริงของจินหลิวลี่ที่เข้ามาสนิทกับเขาเข้ามาหาเขาในตอนนั้นเพื่ออะไรนะคะแต่ว่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเย่ห้าวหลานกับจินหลิวลี่เนี่ยก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันเป็นการส่วนตัวนะ ก็หลังจากที่เย่ชิวตู่พระเอกของพวกเรานะคะ แล้วก็อี้ชิงรั่วนางเอกเนี่ยได้ฟังเรื่องราวจากเพื่อนทั้งสองคนของเขาแล้วเนี่ย ทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกก็ตระหนักได้ว่าเอ้า พระเอกก็ตระหนักพระเอกก็รู้ว่าน้องชายของเขาอ่ะต้องชอบจินหลิวลี่แน่เลย ส่วนอี้ชิงลั่วก็รู้แล้วล่ะว่าเพื่อนของเธอจะต้องแบบสนใจแล้วก็ชอบเย่ห้าวหลานแน่ๆเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ อีชิงลั่วก็จึงบอกเพื่อนเลยนะคะว่าเธอ ว่าจินหลิวลี่จะต้องมีอิทธิพลเหนือเย่ห้าวหลานให้ได้นะคะก็คือต้องทำให้เย่ห้าวหลานรักแล้วก็อยู่ในกำมือให้ได้ค่ะซึ่งคำแนะนำนี้มันก็เป็นคำแนะนำเดียวกันกับที่เย่ชิวตู่แนะนำน้องชายเขานะคะแนะนำเย่ห้าวหลานนั่นเองว่าจะต้องแบบทำให้ผู้หญิงรักให้ได้นะจากนั้นค่ะในตอนกลางคืนค่ะพระเอกของพวกเรานะคะเย่ชิวตู่ที่ไม่ไว้ใจไอ้กู้เย่ป๋ายเลยเนี่ยเขาก็จึงมาคอยแบบแอบติดตามค่ะมาตรวจสอบแอบติดตามกู้เย่ป๋ายนะคะซึ่งในคืนนี้ก็เป็นคืนที่มืดมิดค่ะแล้วกู้เย่ป๋ายก็เดินออกจากที่พักไปพร้อมกับมีถือแผ่นวัตถุลึกลับลึกลับไปแผ่นหนึ่งนะคะส่วนทางด้านอี้ชิงลั่วนางเอกค่ะนางก็กำลังเกลี้ยกล่อมให้หนันหนานเนี่ยนอนให้หลับนะคะคือกล่อมกล่อมนอนนอนได้แล้วนะคะเพราะตอนนี้หนันหนานเอาแต่ชื่นชมรูปวาดฮีโร่หนันหนานของกู้เย่ป๋ายนั่นเองก็หลังจากหนันหนานหลับไปแล้วเนี่ยกู้เย่ป๋ายก็มาถึงที่ห้องพอดีค่ะห้องของหนันหนานแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาเตรียมยาชูกำลังมาไว้ให้หนันหนานด้วยเสียดายที่หนันหนานหลับไปแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะกู้เย่ป๋ายก็จึงชวนอี้ชิงลั่วนะคะนางเอกไปยังบนภูเขาสูงเพื่อไปดูพระจันทร์แล้วก็จะทำหวานๆนั่นแหละแต่ว่าเมื่อมาถึงบนเนินเขาแล้วนะคะอี้ชิงลั่วนางเอกของพวกเราเนี่ยกลับนึกถึงเย่ชิวตู่ค่ะก็นึกถึงฉากที่เคยพานางมาที่นี่นะคะแล้วก็มาสารภาพความในใจแล้วก็มอบไอ้หยกสีเขียวให้ด้วยนะคะอี้ชิงลั่วค่ะพอนึกถึงฉากนั้นนะคะในอดีตก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ก็ทำให้กู้เย่ป๋ายที่ยืนอยู่ข้างๆแล้วหันมาเห็นว่าชิงลั่วยิ้มนะคะก็เข้าใจผิดว่าชิงลั่วมีความสุขที่อยู่กับเขาอะค่ะ กู้เย่ป๋ายก็เลยจับมือนะคะจับมือชิงลั่วนางเอกของเราแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาต้องการจะออกเดทกับอี้ชิงลั่วอีกครั้งหนึ่งก็ทำให้พระเอกของพวกเรานะคะเย่ชิวตู่ที่แอบดูอยู่เนี่ยหงุดหงิดเลยค่ะแล้วก็หึงนะคะก็เลยรีบเดินออกไปจากตรงนั้นทันทีเลย วันต่อมาเนี่ยทั้งเย่ชิวตู่แล้วก็คุณชายอี้นะคะต่างก็ปลอมตัวเปลี่ยนลุคค่ะมาเป็นนักดนตรีในไอหอนะคะตรงภัตตาคารฉินนั่นน่ะทันใดนั้นเองค่ะกู้เย่ป๋ายก็ออกมาเพื่อแสดงการเล่นพิณ เมื่ออี้ชิงลั่วนางเอกออกมาถึงห้องโถงนะคะหลังจากตกใจกับลุคของเย่ชิวตู่กับคุณชายอี้แล้วเนี่ยนางก็นั่งหน้าค่ะคือนั่งโต๊ะหน้าตรงกลางสุดๆเลยนะคะแล้วก็ตั้งใจฟังเพลงของกู้เย่ป๋ายซึ่งเพลงของกู้เย่ป๋ายที่ดีดพิณนั้นก็คือเพลงเฟิงชิวหวงนะคะซึ่งเป็นเพลงเดียวกับที่อี้ชิงลั่วนางเอกของพวกเราเคยได้ยินเย่ชิวตู่บรรเลงเป็นครั้งแรกในจวนเย่หวังฝู่ในจวนเย่หวังนั่นแหละค่ะ นี้เย่ชิวตู่นะคะก็ประหลาดใจเอ๊ะที่ทำไมไอ้กู้เย่ไปถึงบรรเลงเพลงนี้ได้ด้วยนะคะนี่เพลงพิณแล้วก็เครื่องสีค่ะเสียงพิณแล้วก็เครื่องสีของเย่ชิวตู่กับคุณชายอี้เนี่ยก็รบกวนเสียงพิณของกู้เย่ไปมากๆเลยนะคะทั้งหมดก็บรรเลงเพลงประชันกันเลยค่ะจนสายพิณของกู้เย่ไปก็ขาดนะคะพิณก็พังค่ะทำให้คนที่ฟังอยู่บนถนนด้านหน้าภัตตาคารนะคะโวยวายผิดหวังขึ้นมาแล้ววิ่งเข้ามาทำร้ายกู้เย่ไปเลยนะคะกู้เย่ป๋ายถูกลุมตีอย่างรุนแรงเลยก็กู้เย่ป๋ายไม่มีวิทยายุทธนะคะก็ถูกนอนซ้อมอยู่อย่างน่าสงสารค่ะอี้ชิงลั่วก็รีบขอให้เย่ชิวตู่ช่วยหน่อยสิทำสัญลักษณ์นะคะทำสัญญาณดังนั้นเย่ชิวตู่ก็จึงทำสัญญาณให้กับองครักษ์หญิงของเขาโม่เซียงค่ะเข้ามาห้ามกลุ่มคนที่กำลังทำร้ายกู้เย่ป๋ายซะเมื่อโม่เซียงคาดคั้นนะคะถามกลุ่มคนที่มาซ้อมกู้เย่ป๋ายเนี่ยว่าใครจ้างมาหรือเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกคนร้ายก็กลัวความผิดค่ะก็จึงสารภาพว่ากู้เย่ป๋ายเองนั่นแหละที่จ้างพวกเขามาซ้อมนะคะกู้เย่ป๋ายก็จึงหันหน้าไปที่อี้ชิงลั่วค่ะแล้วก็สารภาพว่าเนี่ยเขาจัดฉากนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะปลุกความทรงจำของอี้ชิงลั่วขึ้นมานั่นเองนะคะ ในเวลาต่อมาค่ะอี้ชิงลั่วก็มาช่วยทายาให้กู้เย่ป๋ายนะคะโดยกระเป๋ายานั้นเนี่ยชิงลั่วก็ได้เก็บตำราแพทย์ของนางเอาไว้ด้วยนั่นเองหลังจากทายาให้กู้เย่ป๋ายเสร็จแล้วเนี่ยชิงลั่วก็เดินออกมาจากห้องโถงเลยค่ะเดินมาตัวเปล่าเลยนะคะทิ้งให้กู้เย่ป๋ายอยู่คนเดียวพร้อมกับกระเป๋ายาของนางซึ่งมีคัมภีร์ตำราแพทย์อยู่ด้วยนั่นแหละ เมื่ออี้ชิงลั่วออกมาด้านนอกแล้วก็ปิดประตูห้องโถงแล้วนะคะเย่ชิวตู่แล้วก็คุณชายอี้เนี่ยก็รีบพาชิงลั่ว ไปรอแอบดูกันค่ะว่ากู้เย่ป๋ายจะหยิบเอาตำราแพทย์ไปไหมนะคะและพวกเขาเนี่ยก็เห็นว่ากู้เย่ป๋ายเอื้อมมือไปข้างหน้าค่ะไปทางด้านกระเป๋ายาของชิงลั่วจากนั้นก็หยิบค่ะแต่ว่ากลายเป็นว่าหยิบเอาแค่ถ้วยชาขึ้นมาดื่มเท่านั้นนะคะซึ่งทั้ง3คนเนี่ยก็จึงเห็นว่าเอ๊ะกู้เย่ป๋ายไม่ได้มีเจตนาจะมาเอาหนังสือตำราแพทย์ของชิงลั่วเลยเหรอก็คืองงเลยนะคะแต่ว่า อี้ชิงลั่วเนี่ยแต่ว่านางเอกก็คือคิดว่าสองคนเนี่ยคิดมากไปเองค่ะแล้วก็ อี้ชิงลั่วนะคะนางเอกก็ตัดสินใจว่าเนี่ยเพื่อความสุขของหนานๆเนี่ยนางคิดว่านางก็จะแนะนำให้หนานๆได้รู้จักพ่อนะคะบิดาผู้ให้กำเนิดก็คือกู้เย่ป๋ายในอีก3วันข้างหน้าค่ะซึ่งเป็นวันเกิดของหนานๆพอดีเมื่อเย่ชิวตู่นะคะเห็นว่าอี้ชิงลั่วตัดสินใจแบบนี้แล้วเขาก็โกรธค่ะแล้วก็รีบเดินออกไปจากตรงนั้นทันทีเลยนะคะหลังจากกลับไปถึงเย่หวังฝู่แล้วเนี่ยเย่ชิวตู่ก็นั่งเขียนตัวอักษรใหญ่เลยค่ะทีนี้น้องชายของเขานะคะเย่เฮาหลานเข้ามาก็เดินไปดูว่าอ้าวพี่ชายของเขากำลังเขียนอักษรเมิ่งปันค่ะอย่างตั้งใจแล้วก็หน้าบึ้งเลยนะคะอักษรเมิ่งปันนี้เป็นอักษรศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเตรียมไว้เขียนไว้ให้สำหรับวันเกิดของหนานหนานนั่นเองค่ะโอ้โหน่ารักนะคะ รักแม่ก็รักลูกด้วยจบตอนที่11ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่12นะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ